สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับ sansern นะครับก็อยากจะมาทำรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับความประทับใจนะครับแล้วก็ข้อดีข้อเสียนะครับสำหรับจากการใช้งานจริงของผมเองเนี่ยกับเจ้าตัว Motorola นะครับ G 5g Plus นะครับ ชื่อนี้ค่อนข้างที่จะพูดลำบากนิดนึงนะครับก็เรามาเข้าเรื่องกันเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมใช้งานมาได้สักระยะหนึ่งนะครับเลยคิดว่าเลยอยากจะทำคลิปเป็นข้อดีข้อเสียแต่ส่วนมากเนี่ยพูดตามตรงเลยเนี่ยข้อเสียเนี่ยหายากมากๆนะครับกับเจ้าตัว Motorola ตัวนี้นะครับเราจะมาเริ่มกันเลยในข้อแรกนะครับข้อแรกเนี่ยที่ผมรู้สึกว่า ใช้งานแล้วเนี่ยรู้สึกว่าประทับใจมากๆนะครับก็คือในเรื่องของเจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยให้เรามาเนี่ยถึง 5,000 mAh นะครับซึ่งถามว่าเพียงพอการใช้งานไหมเนี่ยผมใช้มาเนี่ยนะครับ แทบจะไม่ต้องชาร์จแบตประมาณ2วันชาร์จทีได้เลยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่กับ ปัจจัยในการใช้งานของเราด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราออกไปอยู่ข้างนอกนะครับแล้วก็เปิด 5G เพราะว่าตัวนี้เนี่ยรองรับ 5G ด้วยนะครับเพราะว่าใช้ Snapdragon 765 นะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปิด 5G เนี่ยเครื่อง จะค่อนข้างกินแบตนะครับพอสมควรนะครับฉะนั้นคือมันก็อาจจะหมดไวขึ้นนิดนึงนะครับแต่ว่าด้วยแบตเตอรี่ที่เขาให้เรามาเยอะแยะเลยเนี่ยนะครับก็สามารถทำให้เราอยู่ได้เต็มวันอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้งานเนี่ยมันในตอนที่ ใช้ Wi-Fi นะครับหรือว่าเล่นเกมเล่นนู่นเล่นนี่เสิร์ฟอินเทอร์เน็ตดูอินเทอร์เน็ตนะครับดู YouTube อยู่บ้านเนี่ยโดยใช้ Wi-Fi เนี่ยครับแบตอึดโคตรๆนะครับคือตีไปเนี่ยประมาณ ลดแบตของผมนะเปิดหน้าจอเนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วก็แบตเนี่ยลดไปประมาณ 10% นะครับฉะนั้นคือเราลองคำนวณเนี่ยมันสามารถใช้งานได้เปิดหน้าจอได้เกิน10ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้เจ้าตัว Wi-Fi หรือว่า ออกไปข้างนอกเนี่ยใช้แค่ 4G เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า 5G เนี่ยแบตก็อาจจะสูบเยอะหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็แลกมากับความเร็ว โอเคแล้วก็ส่วนข้อที่2นะครับที่ผมอยากจะพูดถึงเลยเนี่ยนะครับไม่พูดไม่ได้เนี่ยก็คือเจ้าตัวกล้องนะครับกล้องหน้าของเขาเนี่ยที่เขาให้เรามาเนี่ยนะครับถึง2ตัวด้วยกันแล้วก็เป็นกล้องหน้าที่สามารถใช้งานจริงได้ตรงนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะ ประทับใจกับกล้องหน้าของเขามากๆเลยนะครับเพราะว่ามีเลนส์ ปกติแล้วก็มีเลนส์ wide นะครับเจ้าตัวเลนส์ wide เนี่ยสำหรับผมเองเนี่ยพอเอามาใช้ร่วมกับเจ้าตัว Google Camera นะครับหรือว่า Gcam เนี่ยรู้สึกว่าคุณภาพภาพแล้วก็เวลาเราถ่ายกรุ๊ปเซลฟี่หรือว่าถ่ายเซลฟี่มากกว่า1คนนะครับหรือว่า ประมาณ 3-4 คนขึ้นไปเนี่ยรองรับได้เลยเห็นวงเห็นวิวด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะ ชอบ กล้องหน้ามากๆนะครับ แล้วก็ข้อ3เนี่ยคนที่ติดตามผมเนี่ยนะครับก็จะรู้เลยว่าผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบเจ้าตัวฟีเจอร์ตรงนี้มากนะครับก็คือเจ้าตัวหูฟังนะครับ Headphone Jack นะครับที่เขาให้เรามานะครับตรงนี้เนี่ยคือค่ายอื่นเนี่ยหลังๆเนี่ยชักจะไม่ค่อยให้อะไรเรามาแล้วนะครับแต่ว่าสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยยังมีเจ้าตัว Headphone Jack มาให้เนี่ยซึ่งเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างที่จะ ชอบมากๆเวลาที่อยู่ที่ไหนเนี่ยอยากจะเสียบหูฟังเนี่ยก็สามารถทำได้ ง่ายๆเลยนะครับตรงนี้เนี่ยขอฝากไว้นะครับสำหรับค่ายมือถือหลายๆค่ายอยากจะให้ คงเจ้าตัว Headphone Jack ไว้ให้นะครับจะดีมากๆส่วนข้อที่4เนี่ยผมขอพูดในเรื่องของราคานิดนึงละกันนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย อย่างที่บอกเนี่ยราคาของเขาเนี่ยนะครับราคาดีมากนะครับอยู่ที่ไม่ถึง 10,000 นะครับได้ ของเนี่ย ก็เหมือนทำการ unboxing เล็กๆแล้วกันนะครับก็จะมีเจ้าตัวสายชาร์จนะครับ USB Type C นะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยแล้วก็ตัวนี้นี่มีเคสสายแถมมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีเจ้าตัวอะแดปเตอร์แล้วก็ยังมีหูฟังนะครับแล้วก็เข็มจิ้มซิม นะครับผมคิดว่าสิ่งที่เขาให้เรามาเนี่ยค่อนข้าง ที่จะ ครบเครื่องนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทุกคนก็รู้ว่า ค่ายมือถือหลายๆค่ายเนี่ยเขาเริ่มจะตัดพวกฟีเจอร์พวกนี้ออกไปนะครับซึ่ง ถามผมว่าเห็นด้วยไหมเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็เป็นผู้บริโภคคนหนึ่งนะครับที่ใช้เปลี่ยนมือถือค่อนข้างที่จะบ่อยด้วยนะครับฉะนั้นคืออยากจะ แม้ว่าเจ้าตัวอะแดปเตอร์พวกนี้เนี่ยจะไม่ได้สำคัญกับคนที่เป็นสายมือถือเพราะว่าน่าจะมีกันเยอะแต่ว่าก็ควรจะมีดีกว่าไม่มีนะครับ แล้วก็ส่วนข้อที่5นะครับที่อยากจะพูดถึงเนี่ยนะครับก็คือเจ้าตัวสัญญาณนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยในราคาไม่ถึง 10,000 บาทนะครับเราได้ มือถือสเปคดีแล้วก็ได้ใช้ 5G ด้วยนะครับซึ่งผมเองเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ย พอใช้จริงๆแล้วเนี่ยครับรู้สึกว่า 4G จริงๆเนี่ยก็เพียงพอกับการใช้งานแล้วแต่ว่าตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกสามารถรองรับเจ้าตัว 5G ด้วยนะครับฉะนั้นคือมันก็แล้วแต่การใช้งานของบุคคลถ้าเกิดว่าชอบ ความเร็วในการแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับก็ไป 5G ได้เลยนะครับ แล้วก็ข้อที่6เนี่ยอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมเคยพูดมาเยอะมากนะครับพูดมาหลายทีมากๆซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ยังให้เรามานะครับก็คือเจ้าตัว Fingerprint นะครับสแกนนิ้วด้านข้างนะครับซึ่งผมเองเนี่ยยังคิดว่าการสแกนนิ้วใต้จอเนี่ยยังทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ สำหรับผมเองเนี่ยก็ยังจะชอบ Fingerprint Scan ด้านข้างหรือว่าด้านหลังก็ได้ ยังเหมือนเดิมก็ได้นะครับแบบคลาสสิกคลาสสิกเลยเนี่ยนะครับผมก็ชอบการใช้งานแบบนั้นมากกว่าเพราะว่ามันสามารถมั่นใจนะครับในการที่เราจะสามารถ unlock ได้อย่างปลอดภัยมากกว่านะครับ แล้วก็ส่วนข้อที่ 7 นะครับ ข้อสุดท้ายเนี่ย ก็คือในเรื่องของ UI ของเขาเนี่ยนะครับ ผมชอบมากๆ ทั้งที่ตัวนี้เนี่ย ผมค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ ชอบ ใช้มือถือที่แบตเตอรี่นานๆนะครับ ฉะนั้นคือตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ดีกว่า ก็คือข้อสุดท้ายเนี่ยครับก็คือเจ้าตัว High Refresh Rate นะครับ ซึ่งถามว่าสำคัญกับผมไหมเนี่ย ส่วนตัวผมนะที่ผมใช้งานมาเนี่ย ผมเน้นแบตเตอรี่มากกว่านะครับ ฉะนั้นคือผมเนี่ยจะไม่ตั้งเป็น auto แล้วก็ไม่ตั้งเป็น 90 Hz refresh rate ด้วยนะครับ ผมตั้งที่ 60 Hz เลย ซึ่งถามว่าแบตเตอรี่มันอึดแบบโคตรๆอ่ะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะได้ความไหลลื่นนะครับของ UI ของทาง Moto เองเนี่ย ซึ่งของเขาเนี่ยก็เกือบจะเป็น pure Android แล้วนะครับ ก็สามารถไปที่ตัว auto set ที่ auto ได้นะครับ มันก็จะไหลลื่นนะครับในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยสำหรับ 60 Hz กับตัว 90 Hz เนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้ มันแตกต่างกันค่อนข้างพอสมควร แต่ว่าสำหรับเจ้าตัว 90 Hz ไป 120 Hz เนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ โอเค ส่วนข้อเสียนะครับที่จะไม่พูดไม่ได้นะครับ ก็คือที่ผมลองดูทั้งหมดเนี่ยมีอยู่แค่ 3 ข้อด้วยกันนะครับ ก็คือข้อแรกเนี่ยก็คือเวลาผมเปิด 5G เนี่ยเครื่องค่อนข้างที่จะอุ่นนะครับ แล้วก็แบตค่อนข้างที่จะหมดไว ซึ่ง จริงๆอาจจะมันก็คงเป็นเรื่องปกตินะครับของคนที่ใช้มือถือหรือว่าใช้สัญญาณ 5G นะครับ แต่ว่าผมเองเนี่ย ติดกับมือถือที่ไม่ร้อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเลยผมเลยไม่ค่อยชอบนะครับ ส่วนข้อที่2เนี่ยก็คือเจ้าตัวลำโพง ของเขานะครับลำโพงเนี่ยออกมาแค่ตรงก้น อย่างเดียวนะครับ ซึ่งเสียงเนี่ยก็ไม่ได้ตื่นเต้นมาก แต่ว่าสิ่งที่เขาดีอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันมี แจ็ค 3.5 มาให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้เจ้าตัว รูหูฟังตรงนี้เนี่ยเสียงคนละเรื่องนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยไม่สามารถใช้ Dual App หรือว่าแอปโคลนนะครับที่เราสามารถแยกเจ้าตัวแอปพลิเคชัน 2 ตัวออกมาได้นะครับ ฉะนั้นคือ ตรงนี้แหละผมว่าเป็น 3 ข้อที่ มันไม่ได้สำคัญกับบางคนมากๆ แต่ว่าสำหรับการใช้งานของบางคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ต้องการนะครับ เวลาที่สมมุติอยากจะต้องโอเค คนที่มีสมมุติมี WhatsApp มี Line 2 อันต้องใช้คุยงาน อันนึงใช้คุยงาน อันนึงเป็นเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ย คือมันก็จำเป็นที่จะต้องมีเจ้าตัวแอปโคลนหรือว่าแต่สามารถโหลดนะครับ Third Party App หรือว่าไปโหลดใน Google Play Store นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้พวก แอปโคลนพวกนี้นะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยทุกคนเนี่ยมีความเห็นกับเจ้าตัว Motorola G 5G Plus ยังไงกันบ้างเนี่ยนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ sansern นะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมนะครับ ใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ Peace อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe.